อ๋อโอเคแล้วเราก็ขำกันเพราะว่าแบบวีมันเล่นใหญ่มากทุกคน
น้องมันจะร้องไห้ตลอดเวลา
แล้วพอจังหวะที่แบบพี่ต้องเชื่อหนูแล้วก็เราจะเปลี่ยนเกมต่อไปวีมันก็ปิดฝาแล้วก็สักพักมันก็อย่างเงี้ยคือตอนนั้นทุกคนกำลังขำหัวเราะกันอยู่ใช่ป่ะสักพักวีก็อ๋อ
เล่นเกมบอร์ดเกมไม่ใช่เล่นเกมแก๊งบอร์ดเกมก็เลยมานั่งเล่นแล้วเมื่อคืนยาวมากค่ะทุกคนแล้วมันตลกมากมี moment ฮาที่แบบเชอจะจำไม่มีวันลืมเลยกับ moment เนี่ยมันตลกมากแต่เชอเล่าอาจจะไม่ตลกแต่ว่าจังหวะนั้นที่อยู่จังหวะนั้นน่าตลกมากต้องให้น้ำใสลองไปถามน้ำใสดูค่ะ
เล่าเหตุการณ์วีโดนฝาอ๋อ อันสมมตินี่คือฝาขนมใช่ปะแล้วทีนี้ฝาขนมของวีอ่ะมันเป็นขนมแบบที่ถ้าโดนอากาศแล้วมันจะเหี่ยวใช่ไหมคือมันจะเป็นฝาที่ค่อนข้างสุญญากาศอะทุกคนคือมันแน่นมากแกะก็ยากเปิดก็ยากปิดก็ยากทุกคนนึกภาพว่ามันแน่นมากใช่ปะแล้วจังหวะปิดอ่ะน้องอ่ะทำมืออย่างนี้อันนี้คือวีนะน้องอ่ะจังหวะปิดอ่ะน้องทำอย่างนี้เพื่อที่จะดันลงไปซึ่งมันทำให้ตรงเนี้ย มันโดนหนีบเพราะว่าน้องปิดอย่างนี้ใช่ไหมตรงนี้ก็จะโดนหนีบขอเล่าเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ก่อนเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ก็คือเรากำลังเล่นบอร์ดเกมกันแล้วคือมันเป็นเกมที่เหมือนเราให้หาจอมบงการเหมือนเกมหาคนแบบว่าคนที่เป็นคนคล้ายๆคนไม่ดีอะไรเงี้ย ซึ่งทุกคนอะสงสัยวีแล้ววีก็แบบพี่ต้องเชื่อหนูพี่ต้องเชื่อหนูนะคะ
เชื่อหนูเถอะ
เราก็อ๋อโอเคแล้วเราก็ขำกันเพราะว่าแบบวีมันเล่นใหญ่มากทุกคน
น้องมันจะร้องไห้ตลอดเวลา
แล้วพอจังหวะที่แบบพี่ต้องเชื่อหนูแล้วก็เราจะเปลี่ยนเกมต่อไปวีมันก็ปิดฝาแล้วก็สักพักมันก็อย่างเงี้ยคือตอนนั้นทุกคนกำลังขำหัวเราะกันอยู่ใช่ป่ะสักพักวีก็อ๋อ
คือจังหวะที่กำลังขำอะแล้วอยู่ก็ชื่อขึ้นมาว่า
โดนหนีบอะแล้วทุกคนขำอยู่ก็ขำแบบโดนหนีบ ขำวีโดนหนีบ
ตอนนั้นจังหวะนั้นคือฮามากไอ้นี่ก็คือขำมากขำคือขำแบบขำสุดๆคือทุกคนขำแบบขำค้างอะ
สักพักก็ขำไปสักพัก เจ็บอะแล้วทุกคนก็เจ็บเหรอเจ็บโดนหนีบโดนหนีบวีโดนหนีบเจ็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 บสักพัก มันดึงไม่ออกแล้ว แล้ววีก็เริ่มร้องแล้วทุกคนก็แตกตื่นเลยแบบ
แล้วก็อะไรไม่รู้ทุกคนก็ช็อกแป๊บหนึ่งแล้วทุกคนก็แบบอะไรแล้วยังไงจะยังไงช่วยจะให้ช่วยยังไงใช่ไหมแล้วน้องก็อยู่เจ็บเอาไม่ออก <laughs> แล้วอยู่ก็เริ่มร้องไห้ไม่ร้องไห้ก็เริ่มแบบเจ็บเจ็บเจ็บทุกคนก็เริ่มแตกตื่นอะ ทุกคนแตกตื่นแตกตื่นแบบแตกตื่นเหมือนไฟไหม้อะ
โอ้โหแล้วจังหวะนั้นคือแตกตื่นมากแล้วพออ่ะ <laughs> มันขำอะจังหวะแตกตื่นจังหวะที่พี่บอกว่า มันดึงไม่ออกใช่ปะคือจังหวะที่วีบอกดึงไม่ออกอะเล่าเหตุการณ์ก่อนนะโต๊ะมันจะเป็น อันนี้คือวีพี่ผักพี่เชิญนั่งหัวโต๊ะอันนี้น้ำใส อันนี้พี่เป้อ๋อทุกคนลืมเรามีพี่น้ำหนึ่งอีกคนด้วยหนูว่าตีพี่เชอแบบพี่เชอทำยังไงดีพี่เชอทำยังไงดีแบบตีแรงมากหนูรู้สึกว่าแขนพี่เชอต้องช้ำแล้วแบบหนูตีแรงมาก แล้วพี่เชอก็เหมือนพี่เชอเพิ่งดึงสติได้เพราะว่าตอนนั้นเราขำกันหนักมากพี่เชอเพิ่งดึงแบบเหมือน ดึงสติได้จังหวะแบบอ๋อต้องใจตีแบบแล้วก็ เหมือนได้เทคหายใจอ่ะพี่เชอก็ลุกแล้วก็วิ่งไปในครัวเพื่อหยิบกรรไกรขอบอกก่อนหลังที่เราบอกไปว่าฝาของขนมอ่ะมันเปิดยากมากคือต้องใช้กรรไกรในการแงะเท่านั้นถึงจะเปิดได้พี่เชอก็วิ่งไปนั่นแล้วนิ้ววีมันเริ่มร้องไห้หนูก็ลนแล้วตรงนี้เป็นหนูพี่เป้แล้วก็พี่เชอใช่ปะสามคนเนี้ยลุกพร้อมกันก็คือพี่เชอวิ่งไปเอา กรรไกรหนูอ่ะวิ่งไปหาวีเพราะวีมันจะร้องแล้วส่วนพี่เป้ก็วิ่งตามมาวีก็แบบเอายังไงดีพี่เอายังไงแล้วมันเจ็บมากทุกคนก็จะว่ามันเจ็บมากหนูก็เลยแบบโอเคส่วนนี้คือวีนะโอ้วีไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้วีไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะวีแบบไม่เป็นไรวีใจเย็นวีใจเย็นตัดภาพไปที่พี่เป้วิ่งตามหนูมาใช่ปะพี่เป้วิ่งอย่างเงี้ยอ่ะเดินให้ดูเลยพี่เป้วิ่งอยู่อย่างเงี้ย นี่ วีต้องรีบวีต้องรีบพี่หนึ่งก็ รถพยาบาลรถพยาบาลรถพยาบาลเร็วเจ็บรถพยาบาลรถพยาบาลรถพยาบาลเร็วเรียกรถพยาบาลนี่เราไปเป็นพี่ผักพี่ผักก็จะแบบ แล้วด้วยความที่วีอยู่ข้างพี่ผักพี่เขาจะแบบอันนี้คือวีนะ ดึงดึงเลยดึงดึงไหมดึงดึง พี่ผักจังหวะพี่เชอเดินกลับมาคือตอนเนี้ยพี่เชอคือคนที่มีสติที่สุดใช่ปะพี่เชอวิ่งไปวันไกลจังหวะพี่เชอเดินกลับมาทุกคนนึกสภาพว่าหนูอยู่กับวีกำลังแบบโอ้ยวีแบบโอ้ยไม่เป็นไรวีไม่เป็นไรวีไม่เป็นไรวีไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะวีไม่เป็นไร พี่เป้ไอพี่ผักกำลังอยู่ข้างๆวีแล้วก็ ดึงเลยไหมดึงเลยไหมดึงเลยไหมมันเจ็บที่เดียวเจ็บที่เดียวไม่เป็นไรนะอะไรอย่างเงี้ยอ่ะพี่เป้กำลังวิ่งวุ่นวายอยู่พี่น้ำหนึ่งกำลังอยู่บนเก้าอี้แล้วก็แบบรถพยาบาลเรียกรถพยาบาลเรียกรถพยาบาลพี่เป้ไอพี่เชอเดินกลับมา พี่เป้อะเหมือนวิ่งขวางทางอะมันทำอะไรไม่ถูกอะวิ่งขวางไปมาจนพี่เชอแบบหลบแบบไปหลบไปแบบ แล้วพี่เชอก็มาเหมือนค่อยๆแงะแล้วปรากฏว่าด้วยความที่คนมันกลัวทุกคนแบบวีอย่างเงี้ย กรรไกรอะกรรไกรกรรไกรมันอะจะต้องแงะฝั่งนี้ใช่ปะเพราะถ้าเราแงะทุกคนดูสภาพนะคือถ้าเราอะแงะฝาฝั่งนี้ใช่ปะมันจะหนีบยิ่งกว่าเดิมเข้าใจปะเราจะต้องแงะฝั่งที่มันเป็นหนีบอยู่เพื่อที่จะได้ง้างมันอันนี้ขึ้นมาใช่ไหมด้วยความคนที่มันกลัววีมันกำลังโลกกับทุกคน วีมันก็จะแบบพี่เชอร์กำลังจะแงะแล้วเหมือนพี่เชอร์อะไม่ได้มีแรงขนาดนั้นคือคนที่มีแรงในโต๊ะเราอะคือพี่ผักพี่ผักก็จะให้มาแงะอะไรเงี้ยวีมันก็แบบกลัวพี่กลัวแบบพี่มันเจ็บมันเจ็บพี่มันติดมันเจ็บมันเจ็บพี่
แล้วแบบก่อนหน้าเนี้ยคือแบบตอนที่พี่เชอร์หยิบกรรไกรมาใช่ปะพี่เชอร์อะก็กำลังส่งกรรไกรมาให้ผักแล้วว่างั้นแบบพี่เชอร์แบบพยายามจะแบบเอ๊ะเนี่ยดีไหมว่าหรือให้ผักดีอะไรเงี้ยพี่เป้ก็พูดว่า เนี่ยบอกกับวีนะว่าเนี่ยพี่เชอร์จะมาตัดนิ้วเองเว้ยแบบ ตัดนิ้ววีอะแล้วแบบไอวีมันกลัวอยู่อะ พูดให้น้องแบบเวอร์กว่าเดิมอะแบบ
ยังกรรไกรไม่เอาเจ็บพี่มันเจ็บมันดึงไม่ออกพี่มันดึงมันเจ็บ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 จนพี่ผักน่าจะรำคาญพี่ผักก็เลยแบบดึงออกเลยแล้วพี่ผักก็เหมือนเอากรรไกรวางอันนี้คือพี่ผักนะเจ็บอยู่นั่นแหละเอากรรไกรจะงัดเจ็บอยู่นั่นแหละเอา ดึงเลย มันเจ็บทีเดียวแล้วก็ขำอยู่นะเจ็บทีเดียว ดึงออกมาเลยมันเจ็บทีเดียวแบบว่ามันแค่ดึงออกมามันไม่เจ็บอะไรมากหรอกดึงเลยดึงเลยดึงออกมาเลย
ดึงเลยดึงเลยดึงแป๊บเดียวก็หลุดแล้ว
ดึงไม่ได้แบบผมเอาอันนี้ทำนี่อีกรอบที่แล้วที่แกทำอะทำแบบเดิม
จังหวะที่วีกำลังแบบยื้อยุ่งกรรไกรอยู่นะพี่เป้ ตัดไหมตัดขวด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  ตัดขวดเลย
แล้วนี่ก็แบบไม่ได้ตัดไม่ได้กระป๋องมันหนาเกินไป
เพียงหนึ่งพยาบาลเรียกรถพยาบาลโทรหารถพยาบาล พยาบาล
นี่ก็แบบหันไปมองก็แบบต้องเรียกรถพยาบาลเลยเหรอพี่น้ำหนึ่ง
ส่วนหนูอะก็ทำได้แค่มันไม่เป็นไรวีมันไม่เจ็บคือหนูอะไม่รู้จะทำอะไรหนูทำได้แค่แบบไม่เป็นไรไม่เจ็บวีไม่เป็นไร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  ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
น้ำใสโอ้วีวีไม่เป็นไรนะวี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 แป๊บนึงนะเดี๋ยวกำลังเอาออกให้กำลังเอาออกให้น้ำใสคือหัวเราะไปปลอบวีไปทุกคนคือหัวเราะทุกคนคือหัวเราะตลอดเวลา
แล้วจังหวะที่ทุกอย่างกำลังชุลมุนมากๆวีมันก็ ดึงวีมันก็ดึงแบบโอ๊ยพี่มันเจ็บมากมันเจ็บพี่มันเจ็บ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 พี่มันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บแล้วก็ออกแล้ว
สุดท้ายวีก็แบบยันแม่